สายล่าดับแนวอีสานอินดี้มาแล้วครับพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาหาเห็ดนะครับเนาะสีหมานบ่หมานกันมาลุ้นกันครับ นี่นะครับเอาทางหมานเข้ามาพี่น้องครับ คลิปก่อนก็ได้แต่เห็ดเผิ่งนะครับเนาะเห็ดเผิ่งขานกยูงครับ หรือว่าเห็ดเผิ่งซาดบ้านเฮานั่นละ อย่างไรก็ไปเลยนะครับเนาะไปหาเห็ดกันเลยครับผมไปเลย เอาสีหมานบ่หมานก็ให้มาลุ้นกันครับพี่น้อง อู้พี่น้องครับ เห็ดเพิงเขาพี่น้องครับ นี่ครับ ดอกงามๆพี่น้อง นี่ครับดอกนึง บาดพี่น้อง สุดยอดเลย นี่มากับทีมงานครับผม มากับทีมงานครับมากับไอ้ครับ มานบ่พี่
บ่กำลังมากัน
ไอ้เบิ่งทีมงานครับ สวัสดี เอฟ ซี เนี่ยนะ
สวัสดีครับ
เบิ่งคนได้พี่น้องครับ
กำลังมาครับกำลังมา
เออ
กำลังมา
เบิ่งเห็ดเพิงเขาไม่ได้ดอกเป็นไงขนาดตะกวาง จะจักไปใส่เลยเมียเรามาป่ะจะจัก
มามาอยู่ตั้งใจ
บ่ ดอกไงเดี๋ยวตะกวาง มันมันมันครับพี่น้อง เบิ่งก่อนนะ พี่น้อง ดอกยังไงครับ ขากับบักไงครับพี่น้องครับ ได้สี่ดอก นี่ครับ ทีมงานอีก มาแล้วครับ <laughs> อะไรพี่น้อย มานวะ โชว์ เอฟ ซี นั่นน่ะ
ลงทุนหาเห็ดเลย
ป้าชุดหาเห็ดนะ ทั้งผัวทั้งเมีย มันมันดิ ดอกง่ายดีขนาด
ผมว่ามันสูง มันบ่ออกเลยหาใจเอาทั้งไต่เลย มันสูงบ่ออก มาซะ
โอ้เห็ดเพิ่งเข้าคือกันพี่น้อง ดอกงามๆครับ เห็ดแซ่บนะครับเนี่ยเห็ดเพิ่งเข้านะครับพี่น้อง เอาคาดว่าจะพออีกแล้วพี่น้องครับ ป๊าดพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ดพี่น้องครับ สะออนพี่น้องครับเห็ดเพิ่งเข้าพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับ งาม ดอกบักไงครับพี่น้อง แต่สะออนแฮง เอา มันหมานพี่น้องมันหมานมาเลย เอาอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้วครับ เห็นบ่เนี่ยใบไม้โอ้ยว่ามันเห็ด ผลงานเราก็ได้บาง สี่ห้าดอกแล้วครับผม เอาพอแล้วพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าเป็นเห็ดอย่างน้ำเนาะ เห็ดเบี้ยหรือเห็ดขม เป็นเห็ดเพิ่งขมพี่น้องครับ นี่พี่น้อง ดอกง่ายๆงามๆครับ เอา เบิ่งพี่น้องเบิ่งมันเป็นเห็ดอหย่างพี่น้องครับ เบิ่งทำการพี่น้องครับ ป๊าดพี่น้อง เห็ดเพิ่งเขาคือเขาพี่น้องครับ ดอกงามครับ เบิ่งผลงานเขา อู้ดอกไงพี่น้อง ป๊าดพี่น้องครับดอกนี้ก็ได้อยู่ครับพี่น้องเกือบมันเท่าพี่น้องครับ ตัดออกหลายๆ อู้เนี่ยพี่น้องพอแล้วพี่น้อง อู้เท่าครับผม เสียดายพี่น้องครับเท่าเท่า เอาเห็ดอย่างน้อยเนาะ อู้เห็ดปวกพี่น้องครับ พี่น้องครับเห็ดปวกพี่น้องปวกพี่น้องเห็ดปวกครับ พอแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งพี่น้องครับ ผึ้งขมครับผม นี่ พอแล้วพี่น้อง มันมันครับผม เอาพอแล้วพี่น้อง นี่ครับ เพิ่งขานกยุงพี่น้อง ได้อยู่ครับดอกมัน ไปไปเบิ้งพุ่นพี่น้องไปเบิ้งฟังนะพุ่น โอ้ส่งดอกไงพี่น้องครับนี่ครับ สองดอกไงครับผม บ่บ่รู้ว่าเฒ่าไปนะครับเนาะ อ๋อเบิ้งพี่น้อง รู้เฒ่าแล้วพี่น้องครับ บ่ได้ครับผม ทิมนะครับเนาะ นี่พี่น้อง พอแล้วครับพอแล้ว เอาพอแล้วพี่น้อง เพิ่งเข้าครับผม โอ้ เบิ้งเป็นมูเลยพี่น้อง งามครับ เพิ่งเข้าเด้อพี่น้องแซ่บครับ แกงเห็ดตำหุ่งนี่เข้ากันขนาดครับ ดอกนี่ไว้ครับผม เห็นแล้วเห็นแล้วโงกก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้องครับเห็นแล้วโงกเริ่มออกแล้วครับผม ดอกงามครับพี่น้อง ดอกแรกนะครับที่พ่อเห็นแล้วโงกนะพี่น้องเนาะ เอาจังไหนก็ไปหามันมานำกันครับผม นี่ครับผลงานเขา จังใดก็สิได้ถอยกลับแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องครับ กับ ผลงานเฮาพี่น้อง นี่ครับผม มันมันครับ เห็ดละโงกครับ เริ่มออกแล้วนะพี่น้องเนาะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ถ้าแดดใส่อีกประมาณอาทิตย์หนึงเนี่ยผมว่าบ่เหลือพี่น้องออกแท้ครับเต็มป้ายแท้นะครับ ตอนนี้เห็ดเพิงนะครับออกหลายพี่น้องครับสะออนที่สุดกันนี่แหละพี่น้อง เห็ดเพิงเข่าพี่น้องครับ สำหรับผมนะครับผมมักเห็ดเพิงเขาบรรดาเห็ดเพิงนะผมมักนี่แหละครับเห็ดเพิงเขาเบิ่งเด้อพี่น้องดอกจังซี่นะครับ กินได้เบิดนะครับพี่น้อง สำหรับเห็ดเพิงอันนี้นี่ บางคนก็ว่ากินบ่ได้นะครับแต่ว่า ถ้ากินบ่ได้นี่ ผมคือสิบ่เหลือดอกครับพี่น้องผมคือสิบ่ยังอยู่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกพี่น้องครับ มันกินได้อยู่นะครับนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ วันนี้ก็มัน เติบอยู่พี่น้องครับเกือบ เต็มถังสีนะครับนะ ผมสิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับขอบคุณและสวัสดีครับ